เต๋าสมชายเคลื่อนไหวครั้งแรกถึงนัทมีเรียหลังงาน GRAMMY X RS ต้องบอกเลยว่าจบไปแล้วกับคอนเสิร์ตของแฟนเพลงในยุค 90 ที่ได้ฟินกันแบบเต็มๆ ทุกช่วงทุกโชว์ กับคอนเสิร์ต GRAMMY X RS 90 Anniversary Concert และหนึ่งในซีนประทับใจบนเวทีคอนเสิร์ต เมื่อเต๋าสมชายได้ขึ้นมาร้องเพลงคู่กับนัทมีเรีย เรียกว่าเป็นภาพที่แฟนๆ ต่างกรี๊ดสนั่นลั่นฮอกันเลย สัมผัสได้ถึงมิตรภาพที่ยังสวยงามและอบอุ่นในแบบเพื่อนรักเสมอ ล่าสุดเต๋าได้ออกมาโพสต์แรกถึงนัทหลังงาน GRAMMY X RS โดยเต๋าได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า มิตรภาพที่สวยงามคงอยู่แบบนี้ตลอดไป @มีเรียเบเนดิตี้ขอบคุณนะ #GRAMMY RS Concert ทางด้านของนัทก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าเช่นกันค่ะ จนหลายๆ คนเห็นแล้วประทับใจ ซึ่งนอกจากภาพคู่กับนัทแล้ว เต๋าและนัทยังถ่ายคู่กับเต็ดยุทธนาบุญอ้อม พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ขอบพระคุณป๋าเต็ดยุทธนาที่รัก @เต็ดยุทธนามากๆ จากใจจริงๆ ครับผม ที่ได้สร้างสรรค์คอนเสิร์ตแห่งปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ณโลกใบนี้ โลกทั้งใบสมชายให้ป๋าเต็ดคนเดียวเลยนะครับผม สั้นๆแต่กินใจ